ค่าใช้จ่ายในเรื่องการซื้อก๊าซหุงต้มกำลังจะหมดไป ในชุมชนบ้านเอื้ออาทรจังหวัดพิจิตรครับ ทำไมเขาจึงไม่ต้องซื้อ เราไปหาคำตอบกันครับ
แหม <laughs> ผมก็อยากรู้เหมือนกันเพราะเดี๋ยวนี้ค่าก๊าซหุงต้มก็ขึ้นเอา ขึ้นเอาเอ๊ะไหนบอกว่าจะกระชากค่าครองชีพให้ลดลงยังไงล่ะครับแต่ไงทุกอย่างมันแดงขึ้นเอ้ยแพงขึ้นแพงขึ้นซะงั้น คือว่าบ่นไปก็เท่านั้นเราไปที่หมู่บ้านเอื้ออาทรจังหวัดพิจิตรดีกว่าครับ แต่เดิมที่นี่ก็มีปัญหาเรื่องการจัดการกับขยะเหมือนกับชุมชนเมืองอื่นๆคือมีขยะล้นการกำจัดไม่ถูกวิธีโดยเฉพาะขยะอินทรีย์ที่เป็นพวกเศษอาหารทั้งจากครัวเรือนและจากการประกอบอาชีพของชุมชน
ขยะตัวนี้มันเป็นปัญหาจริงๆกับสิ่งแวดล้อมมันสร้างมลพิษให้กับหมู่บ้านเราสสก็มัดโครงการแล้วพี่ก็เริ่มดำเนินโครงการกัน โดยมีอาจารย์วิสาเจ้าสกุลจากมหาวิทยาลัยนเรศวร มาเป็นที่ปรึกษาให้แล้วก็คุณหมอสุรเดชเดชคุ้มวงซึ่งทำงานทางด้านนี้ทางด้านสิ่งแวดล้อมเนี่ย ก็มาเป็นพี่เลี้ยงให้จากนั้นเราก็เริ่มเรียนรู้กันโดยที่ไปดูงานกัน เรามีช่างในหมู่บ้านพอมีความรู้บ้างเราก็เอาไปดูงานแล้วก็เอากลับมาทำปรับปรุงกันค่ะ
ซึ่งงบประมาณที่ได้มาจะถูกนำมาใช้เพื่อผลิตถังหมักขนาด 1,000 ลิตรจำนวน 3 ถังและถังหมักก๊าซ 200 ลิตรจำนวน 15 ครัวเรือนโดยมีคุณลุงอำนวยจันเคนช่างประจำชุมชนเป็นผู้ผลิตถังหมักแบบ 200 ลิตรแบบนี้ล่ะครับแต่ช่วงแรกที่ไปดูงานและนำมาประกอบทำการผลิตเองปรากฏว่าเกิดปัญหาก๊าซรั่วทำให้ไม่สามารถเก็บก๊าซได้ คุณลุงจึงได้อาศัยความรู้จากการเป็นช่างดัดแปลงแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นครับ
ใหม่ๆมันอาจจะรั่วครับมันรั่วที่ผมก็เลยลองทดลองไปตัดเอาซีลมาลองเอายางมาลองแล้วก็ใช้ยางโอลีนก็เลยเอากาวที่เขายิงซิลิโคนของรถยนต์มาประยุกต์ใช้ แล้วก็มีตัวกาว 3M แล้วก็ฟินโค้ดครับ คือมันจะกันรั่วได้ครับเมื่อก่อนก๊อกตัว 1/2 เนี่ยครับมันจะมาอยู่ตอนข้างนี่ครับพอเติมน้ำเข้าไปนะครับมันก็จะทำให้สายเนี่ยตันเข้ามาอย่างนี้ผมก็เลยโยกมาไว้ตรงที่ฝาเนี่ยครับไม่ให้มันมีปัญหาแล้วสำหรับตัวกวนตัวนี้เมื่อก่อนเขาใช้ไม้นะครับเขาใช้ไม้ไผ่หรืออะไรนะเขาแหย่ไปในท่อเนี่ย นะครับทีนี้มันเป็นการว่าเกะกะไปแล้วมันก็กวนไม่ถึงผมก็เลยมาดัดแปลงเอาตัวนี้กวนอีกทีนะครับคือให้มันง่ายสะดวกไปอีกที มันก็ไว้ขี้มันนอนก้น
เป็นไงล่ะครับ อาศัยความรู้ที่มีอยู่ ดัดแปลงให้ถังหมักก๊าซใช้งานได้ง่ายขึ้น แถมยังไม่มีปัญหาการรั่วการเสื่อมเหมือนก่อนอีกด้วย เมื่อถึงเวลาใช้งานจริงๆ ครั้งแรกเราก็จะใช้มูลสัตว์เป็นหัวเชื้อก่อนเพื่อให้เกิดก๊าซ แต่หลังจากนั้นเราก็ทำได้ง่ายๆ เพียงเติมเศษอาหารลงไป แล้วก็กวนให้เศษอาหารไม่นอนก้น จากนั้นปล่อยทิ้งไว้ จุลินทรีย์ที่มีอยู่ก็จะย่อยสลายสารอินทรีย์จากเศษอาหารต่างๆ ให้กลายเป็นก๊าซชีวภาพ และก๊าซตัวนี้ล่ะครับ ที่เราสามารถนำไปใช้หุงต้มอาหารได้เลย เห็นไหมล่ะครับ ว่ามันสุดยอดสุดยอด และประหยัดได้จริงๆด้วยครับ
ข้อดีของการนำเศษอาหารมาผลิตเป็นพลังงานทางเลือก ก็คือชุมชนประหยัดเงิน ไม่ต้องซื้อหาก๊าซหุงต้ม นอกจากนี้ยังหมดปัญหาเรื่องการจัดการกับขยะในครัวเรือนอีกด้วยครับ
สนับสนุนโดยกลุ่มปตท.